ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสองรุ่นย่อยให้เลือกใช้ ประกอบด้วยรุ่น เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด Standard เปิดราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่าเดิม หกพัน บาทครับ รุ่นที่สอง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด Y-AMT สามแสนห้าพัน บาท ทั้งสองรุ่นย่อยมีสามสีให้เลือกใช้ สีเทาล้อสีฟ้า สีน้ำเงินล้อสีน้ำเงิน และสีดำล้อดำ นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Yamaha ตั้งแต่มีการเปิดตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เข้าสู่ตลาด มันสามารถทำยอดขายได้กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คัน สูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งของมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางในยุโรป มันมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ตื่นเต้นเร้าใจ น้ำหนักเบา ควบคุมง่าย คล่องตัว เครื่องยนต์ Cross Plane Crankshaft ทู เพลาข้อเหวี่ยงแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา อัดแน่นไปด้วยพลังแรงบิดที่มหาศาล สมดังชื่อรุ่น เอ็ม ที หรือ Master of Torque ซึ่งรุ่นใหม่เป็นเจเนเรชันที่สี่ ที่มีการปรับปรุงโครงสร้างตัวถัง เทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงรูปแบบดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน มันมาด้วยสโลแกนที่ว่า Dawn of a New Darkness รุ่งอรุณแห่งความมืดมิดครั้งใหม่ เราจะมาเริ่มกันที่ชุดไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ใหม่ สองดวง เล็กกระทัดรัด แต่ให้ความสว่างที่เจิดจ้า ไฟเลี้ยว แอล อี ดี จากรุ่น เอ็ม ที ศูนย์เก้า แต่มีการปรับฟังก์ชันการใช้งานใหม่ โดยมีระบบยกเลิกอัตโนมัติ ถ้าเรากดปุ่มไฟเลี้ยวครึ่งเดียว จะมีการกระพริบ สาม ครั้ง ใช้ในขณะเปลี่ยนเลน หรือว่าเปลี่ยนช่องทางการขับขี่ ถ้ากดไฟเลี้ยวแบบปกติ มันจะทำงาน สิบห้า วินาที หรือเคลื่อนที่ไปกว่า หนึ่งร้อย เมตร หลังการเปิดไฟเลี้ยว ก็จะดับลงโดยอัตโนมัติครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว ใช้ร่วมกับรุ่น เอ็ม ที ศูนย์เก้า สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือด้วยแอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect ติดตั้งระบบนำทางแบบ Garmin Street Cross ใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และหน้าจอเรือนไมล์ปรับได้สี่รูปแบบ ให้ความสวยงามทันสมัย ครอบถังน้ำมันมีการออกแบบใหม่ ดีไซน์ให้ปราดเปรียวมากขึ้น สามารถใช้ข่าวหนีบถังได้กระชับขึ้น สำคัญที่สุดก็คือ มีการเจาะช่อง สี่ช่อง ที่ครอบถังน้ำมันตรงกลางหว่างขา จะคล้ายๆกับของ เอ็ม ที ศูนย์เก้า แต่ว่า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นั้นจะเจาะช่องอยู่ด้านหัวของถัง ใกล้กับแผงคอ แต่ว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด เจาะช่องตรงกลางหว่างขาครับ จุดประสงค์ก็เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ยินเสียงดูดไอดีของเครื่องยนต์ที่ดังฟังชัดมากขึ้น เร้าใจมากขึ้น ยามาฮ่าเรียกว่า Acoustic Amplifying Technology ซึ่งเป็นเสน่ห์ของเครื่องยนต์สองสูบเรียงแบบ Cross Plane Crankshaft ทู ที่มีการปลดปล่อยเสียงคำรามอันดุดันของการดูดไอดีที่เร้าใจ ตำแหน่งท่านั่งมีการปรับใหม่หมดครับ Handlebar จะกว้างขึ้น สิบแปด มิลลิเมตร กดต่ำลง ยี่สิบสอง มิลลิเมตร และปรับถอยเข้าใกล้ผู้ขับขี่มากขึ้น เก้าจุดสาม มิลลิเมตร โดยมีการปรับองศาของตุ๊กตาแฮนด์ใหม่ ตำแหน่งพักเท้าต่ำลง สิบ มิลลิเมตร ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถวางเท้าและงอเข่าได้อย่างสบายๆ เวลาขับขี่ทางไกลจะไม่เกิดความเมื่อยล้าเหมือนตัวเก่า เบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้ความกระชับและหนีบถังได้ดีขึ้น จุดที่หลายคนอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างยาวนานนั่นก็คือการใช้โช้คอัพหน้าแบบ Upside Down ซึ่ง เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า ใส่ Upside Down ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร มาให้ แต่ยังไม่สามารถปรับอะไรได้ น้ำหนักของ Upside Down เบากว่าเดิมถึงครึ่งกิโลกรัม ขณะที่โช้คอัพหลัง ปรับสปริง preload และ rebound damping ได้ โครงสร้างตัวถังหรือเฟรมออกแบบใหม่ น้ำหนักเบาเพียง สิบสี่จุดแปด กิโลกรัม เบาลงกว่าเดิมถึง หกร้อย กรัม แต่ว่าทนแรงบิดได้มากกว่าเดิมถึง สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ แผงคอใหม่เป็นแบบอลูมิเนียมหล่อ น้ำหนักเบา ในส่วนของดิสเบรกหน้าเป็นแบบ radial mount ครั้งแรก สี่ ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส สอง Channel วงล้อแม็ก Spin Forge น้ำหนักเบา แต่ว่ายังคงให้ความแข็งแรงเหมือนเดิม โดยมีการปรับลดน้ำหนักลงไป ศูนย์จุดสี่ห้า กิโลกรัม ซึ่งล้อแม็ก Spin Forge ของ Yamaha นั้น มีการจดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับเครื่องยนต์ของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด เป็นแบบ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เพลาข้อเหวี่ยงแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา Cross Plane Crankshaft ทู ที่ให้พลังแรงบิดเชิงเส้น เหนือกว่าเพลาข้อเหวี่ยงแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ปริมาตรจริง หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสามจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ซึ่งแรงม้ายังคงเท่าเดิม แต่ว่าแรงบิดนั้นจะสูงขึ้น หนึ่ง นิวตันเมตร โดยทำได้ หกสิบแปด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงทำได้ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของมิคุนิ แต่ละหัวจะมี สิบสอง รู ขนาดท่อ ไอ ดี สามสิบแปด มิลลิเมตร กล่อง อี ซี ยู สามสิบสอง บิต ซึ่ง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด รุ่นใหม่ มีการปรับอัตราทดเฟืองเกียร์ใหม่ และใช้คันเร่งแบบไฟฟ้า วาย ซี ซี ที หรือ Yamaha Shift Control Throttle มี Yamaha Light Control หรือ วาย อาร์ ซี สาม โหมดขับขี่ครับ ประกอบด้วยโหมดสปอร์ต โหมดสตรีท และโหมดคัสตอม ซึ่งโหมดคัสตอมนั้น ผู้ขับขี่สามารถปรับ Traction Control ได้ สอง ระดับ และ Power ได้ สาม ระดับ ซึ่ง Traction Control นั้นรุ่นเดิมไม่มีครับ รุ่นใหม่นี้สามารถเปิดปิดได้ และมี Assist and Slipper Clutch ที่ยกมาจากรุ่น วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก มี Cruise Control เฉพาะรุ่น Y A M T Standard จะไม่มีครับ สำหรับรุ่น Standard นั้นมี หก เกียร์ มีคลัตช์มือ เปลี่ยนเกียร์ตามปกติทั่วไป รุ่นพิเศษ Y A M T หรือ Yamaha Automated Manual Transmission มันคือระบบการเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ และระบบการเปลี่ยนเกียร์แมนนวลแบบไฟฟ้าด้วยปลายนิ้ว ซึ่งจะมี Paddle Shift อยู่ที่แฮนด์ซ้ายมือ ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ครับว่า จะเลือกโหมด เอ็ม ที หรือว่าโหมด เอ ที โดย สอง โหมดนี้จะอยู่ที่แฮนด์ขวามือ ถ้าเลือกโหมด เอ็ม ที ผู้ขับขี่จะใช้ปลายนิ้วเปลี่ยนเกียร์ที่แฮนด์ซ้ายมือ ไม่มีก้านคลัตช์ไม่มีคันเกียร์ เป็นมิติใหม่ของการขับขี่มอเตอร์ไซค์สปอร์ต ที่จะให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ โดยเฉพาะโหมด เอ ที หรือโหมดออโต้ ผู้ขับขี่สามารถเลือกได้สองโหมดครับ ก็คือโหมด D และโหมด D Plus ซึ่ง D Plus ก็หมายถึงโหมดสปอร์ต ที่ให้พลังอัตราเร่งที่รุนแรงเร้าใจ ถ้าผู้ขับขี่เลือกโหมดเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์จะมีการเปลี่ยนเกียร์ให้โดยอัตโนมัติ จากเกียร์หนึ่งขึ้นไปเกียร์หก จากเกียร์หกลงมาเกียร์หนึ่งและเกียร์ว่าง ทุกอย่างทำงานโดยอัตโนมัติ ผู้ขับขี่เพียงแค่บิดคันเร่งอย่างเดียว ซึ่งใครๆก็สามารถขับขี่ได้อย่างสบายๆ โดยเฉพาะเวลาขับขี่ในการจราจรติดขัด โหมดออโต้จะขี่สบายมากครับ ไม่ต้องกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ ให้เกิดความเมื่อยล้าแต่ประการใด สำหรับ Quick Shifter บวกลบนั้น เป็นอุปกรณ์เสริมครับ ใครสนใจก็สามารถซื้อใส่ได้ทันที ซึ่งยามาฮ่าเมืองไทยก็มีจำหน่ายให้กับลูกค้าที่สนใจเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งได้มีการออกแบบกล่อง อี ซี ยู ไว้รองรับอยู่แล้ว ก็จะเห็นได้ว่า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ใหม่ ปี สองพันยี่ สิบห้า มีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยี และออกแบบดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน เพิ่มความสนุกในการขับขี่ เพิ่มความเร้าใจด้วยเสียงดูดไอดีที่ฟังชัดขึ้น ตำแหน่งท่านั่งที่เปลี่ยนไป เพิ่มความสบายกับท่วงท่าการขับขี่ บวกกับเทคโนโลยีของเกียร์ออโต้ที่ให้ความสบายในการใช้งาน หรือถ้าต้องการอัตราเร่งที่รุนแรงเร้าใจ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ก็จัดไว้ให้เรียบร้อย ทั้งโหมดขับขี่ ด้วยแรงบิดที่เหนือใครในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางของทั่วโลก เปิดราคารุ่น Standard สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Y-AMT สามแสนห้าพัน บาท ใครสนใจก็ไปดูที่โชว์รูม Yamaha Rider Club ทั่วประเทศนะครับ